สวัสดีค่ะ สวัสดีร้านตั๊กกี้ผ้ายืดชั่งกิโลตั๊กกี้แฟนเพจค่ะตั๊กกี้ channel มาค่ะ ทุกคนจ้าคลิปนี้ไรนี้พาทุกคนมาดูผ้าไหมอิตาลีนะคะ ไหมอิตาลีลายดอกสามมิตินะสำหรับคลิปนี้ก็จะทำให้ดูไหมอิตาลี ลายสามมิติมีสามสีนะคะ ทุกคนจ๋านี่ รุ่นนี้มีสามสีนะคะ ชิ้นใหญ่ค่ะ รุ่นนี้อ่าหนึ่งกิโลได้ผ้าหกถึงเจ็ดหลานะคะ หน้าผ้าหกสิบนะคะ ให้ดูลายผ้าเขาเนาะ เอ่อสามมิติของจะมีไม่เยอะนะคะ ของจะมีไม่เยอะมันจะออกเรื่อยๆนะ ลูกค้าสนใจก็โทรเข้ามาที่ ศูนย์ แปด หก ศูนย์ เจ็ด สี่ ห้า ห้า หก ห้า ได้เลยนะคะ นี่อันนี้สีชมพู สีชมพูนี่ก็สวยมากค่ะนี่ชมพู ชิ้นใหญ่ค่ะ ไปทำเสื้อทำชุดได้หนึ่งกิโลได้หกเจ็ดหลานะคะ หน้าผ้าเขาจะอยู่ที่หกสิบกิโลร้อยเจ็ดสิบบาทเลยค่ะ ทุกคนนี่ สวยและชิ้นใหญ่ค่ะ มาพับผ้าให้ทุกคนดูเผื่อสนใจเอาไปทำนู่นทำนี่ ทำเสื้อผ้าทำกางเกงได้ค่ะ ชิ้นใหญ่เอาไปทำชุด อืม ของโรงงานนี้จะมีประมาณนี้นะคะ แล้วก็จะมันเอ่อมันจะมีลายช้างปนมาแล้วก็จะลงเป็นลายช้างไปด้วยเนาะ นี่ สามสีค่ะมิติ แล้วก็สีเขียว เขียว ลูกค้าถามหาตัวนี้อยู่ทักมาเลยนะคะแม่ค้าหาแชทลูกค้าไม่เจอเนาะลายสามมิติของมันจะมีไม่เยอะนะคะ นี่ นั่นก็จะเป็นลายอื่นลายปะปนกันไปเป็นหัวผ้าค่ะชั่งกิโลเลยนะ ผ้ารุ่นนี้ ไหมอิตาลีสำหรับลูกค้าท่านใดที่เคยซื้ออยู่ว่าแม่ค้าจะขายอยู่ที่ราคาเดิมนะคะจะไม่ได้ปรับเปลี่ยนราคานะคะถ้าไหมอิตาลีลายลายอะไรก็แล้วแต่เราจะขายราคาเดียวนะมีสามสีนะคะ รุ่นนี้ มีสามสีไม้อิตาลี สามมิติมีสามสีชิ้นขนาดหนึ่งหลาขึ้นไปถึงสี่หลาห้าหลาแล้วแต่ชิ้นหน้าผ้าหกสิบนะคะ รุ่นนี้ชั่งกิโลเลยหนึ่งจุดศูนย์สนใจก็ทักเข้ามาได้นะคะ พับผ้าต่อค่ะ ลายอื่นๆก็มีค่ะมีหลากหลายค่ะ นี่ เอาไปทำเสื้อคอกระเช้าก็ได้นะสำหรับท่านใดที่แบบว่า ไม่ได้ทำแบบกางเกง ทำเป็นชุดกระโปรงก็ได้นะคะ ทุกคนจ๋านี่ค่ะชิ้นชิ้นเขาจะยาวหน้าผ้าเขาจะยาวนะ หน้าผ้าเขาจะยาว หน้าผ้าเต็มนะคะมันจะเป็นหัวผ้าแหละสวยอยู่ อืม สวยอยู่ค่ะ อันนี้สีเหลืองอันนี้ก็จะหมดแล้วอันนี้สีเหลือง โอ้ไม่อย่างล่ะสีเหลือง ขายเหล้าผาอย่างอยู่แถวนี้ <laughs> ร้าน ขายเหล้าผาเพราะว่า อ่า นี่ รุ่นนี้จะขายคละนะคะไม่ได้ให้เลือกนะเพราะว่ามันมาเป็นของเขาอย่างนี้ มันมีสามสีถ้าลูกค้าเลือกไปแล้วไหมคะมันจะมันจะไม่ไปมันจะไม่มีที่ไปที่มา คะได้ค่ะสองโลสามโลได้ค่ะไม่ได้บังคับสองโลสามโลได้ค่ะ อืม ประมาณนี้เลย ชิ้นใหญ่เลยเอาไปทำชุดได้นี่ สั่งขั้นต่ำสองโลสามโลได้ค่ะตามสะดวกเลยนะ บางทีลูกค้าไปทำใช้เองก็อยู่ที่โลสองโลอย่างเงี้ย ค่าส่งมีนะคะค่าส่งมีอยู่นะเราคิดค่าส่งตามน้ำหนักขนส่งนะเราไม่ได้แบบมโนไปเองนะ บางวันขาดทุนค่าส่งไม่ใช่บางวันหรอกขาดทุนค่าส่งทุกวัน ไม่รู้ไอ้แฟตไอ้เขาไปบวกแบบอะไรไม่รู้ประกันสินค้าหรือเปล่าไม่รู้ บวกแวตประกันสินค้ามันก็จะเพิ่มไปจากที่เราเคยคิดกับลูกค้าสามโลเก้าสิบพื้นที่ปกติไปร้อยสิบแล้วนะคะตอนนี้ ไม่รู้เลยงงมากไม่รู้จะ อะไรยังไงพยายามเซฟค่าส่งให้ลูกค้าแล้วนะ แต่ค่าขนส่งอ่ะคือเราออกให้ ออกแบบว่าเกินงบทุกวันทุกวันวันละสามร้อยสี่ร้อย
อะไร อะไรยัง
ตกใจอยู่อัดคลิปอยู่นี่ค่ะสวยๆเลย ส่งอะไรมาให้
อ่ะบินนั่นแหละ
อืมก็จิปินแต่เสาแท้
บินสอบแล้วนะ
ไปเลาะทางไหน
แล้ว
<laughs> นี่ สามมิติขนาดหนึ่งถึงสองหลา สวยๆเลย
จะได้โทรมา
ฮะ
จะได้โทรมา
จะเอาอะไร
ไม่รู้ว่าไม่ได้ตอบเลย
สู้ไม่ได้หรอก อันนี้ชิ้นสุดท้าย ไอพี่จะขอช้างกลมกับไอช้างกลมหน่อยดิกลมกับแดง
แดง
อืม
อื
เอาสามโล
ม
บางทีลูกค้าทักมาเห็นแชทนะคะแต่บางทียังไม่ได้เข้าไปตอบเดี๋ยวเพราะว่าถ้าเรากดเข้าไปดูแล้วแชทมันหาย ไม่ได้จัดผ้าให้ลูกค้าไอ บ้านไหนที่ยังไม่ได้ยอดทักเข้ามาได้นะคะบางทีแชทมันหายหาแชทไม่เจอ ค่ะประมาณนี้มีแต่สวยๆเลยชั่งกิโลสนใจก็ทักเข้ามาได้นะคะ สามมิติสี่มิติโอ้ย มีสามสีนะคะสามมิติอย่างที่แจ้งไว้เลย
เฮ้ยมีตีอะไร
สามมิติ มิติหนึ่งมิติสอง